เป็น อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือมีท่าน อดีตนายก แพทองธาร แล้วก็ท่านคุณพินทองทา แล้วก็ สามีทั้งสองท่านนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นผมก็ขอใช้สิทธิ์ในการเยี่ยมในฐานะทนายความ ก็เป็นเวลาที่วันนี้ได้เยี่ยมนานนิดนึง เนื่องจากว่า มีหลายประเด็นที่ผมจะต้อง มารายงานให้ทราบ แล้วก็ มีหลายประเด็นที่จะต้องคุยกัน กับท่านนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะ ไม่สามารถชี้แจงได้เช่นเคย นะครับ แต่ก็จะบอกสังคมกับ ผู้ที่สนใจ ว่าท่านอยู่อย่างไรเนี่ย ผมก็สามารถที่จะพอพูดได้ที่จะไม่ให้เป็นการไปก้าวล่วงการปฏิบัติหน้าที่ของ เรือนจำกลางคลองเปรมนะครับ ก็คือในฐานะที่ผมเองก็เป็นห่วงเรื่อง ของสุขภาพ แล้วก็อาการเจ็บป่วยของท่าน ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าโรคประจำตัวของท่านก็ยังมีอยู่ ในเรื่องที่น่าเป็นห่วงและมีความเป็นกังวล ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคกระดูก กระดูกคอหรือกระดูกหลัง นะครับ กระดูกสันหลัง รวมถึง มีอาการที่เกี่ยวข้องกับ ปอดที่เคยเป็นฝ้า และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตับของท่านนะครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราผมในฐานะทนายความก็ขอให้ทางเรือนจำเนี่ย นะครับ ช่วย ตรวจหรือดูอย่างเคร่งครัดว่าอาการต่างๆของท่านเนี่ย จะก่อให้เกิดอาการกำเริบขึ้นมาอีกหรือไม่ ทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะละเลยได้ นะครับ ดังนั้นถ้าหากมีสัญญาณใดทางร่างกาย หรือสิ่งบ่งชี้ใดที่ควรจะต้องส่งสถานพยาบาล ในเรือนจำ หรือส่งทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็จำเป็นจะต้องขอให้ท่านเนี่ย ไม่นิ่งนอนใจ อันนี้คือสิ่งที่ผมร้องขอกับทางเรือนจำนะครับ ก็เป็นสิทธิปกตินะครับ ไม่ใช่เป็นสิทธิพิเศษใดๆ เพราะว่าเรือนจำเองก็สามารถที่จะ ดูแลหรือสามารถที่จะคำนึงถึง สุขภาพร่างกายของท่านเป็นอันดับแรกๆอยู่แล้ว เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ สวัสดิภาพความปลอดภัยในฐานะที่ท่านเป็น อดีตนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นบุคคลที่อาจจะมีผู้เห็นต่างทางการเมืองอยู่เป็นนักโทษด้วย เรื่องนี้จึงขอเน้นย้ำซึ่งท่านผู้บัญชาการเรือนจำท่านก็เน้นย้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆอยู่แล้วครับว่าความปลอดภัยเป็นเรื่องสาระสำคัญนะครับ เราก็เห็นตรงกันครับว่าณเวลานี้ ท่านก็ยังไม่พร้อมนะครับ และก็โดยระเบียบ ก็ยังไม่สามารถที่จะให้บุคคลอื่นนอกจาก10รายชื่อ ที่จะขอ ได้ส่งไว้แล้วนะครับ10รายชื่อเนี่ย เท่านั้นหมายความว่า บุคคลอื่นผมเชื่อว่ามีหลายคนที่อยากจะมาเยี่ยมท่าน รวมทั้งนักการเมืองหรือบุคคลที่เป็นห่วงเป็นใยท่าน ตอนนี้ต้องเรียนตามตรงว่า ทางเรือนจำยังไม่พร้อมและตัวท่านก็ยังไม่พร้อมที่ จะให้เข้าพบ เนื่องจากว่าโดยระเบียบแล้วเนี่ยการจะขอให้บุคคลอื่นที่ไม่ให้10รายชื่อเข้าพบเนี่ย นะครับ จะต้องได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการเรือนจำและจะต้อง ให้ผู้ต้องขัง อนุญาตที่จะให้เข้าพบด้วย ดังนั้นก็ขอขอบคุณและ บอกไปยังทุกๆท่านที่ประสงค์อยากจะเข้ามาเยี่ยมท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ปรับตัว ขอให้ท่านได้ดูแลสุขภาพ และขอให้ท่านได้พร้อมหลายๆส่วน รวมถึงระเบียบเรือนจำได้มีการปรับเปลี่ยนกันด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งความปรารถนาดีส่งกำลังใจมาให้ท่านทราบนะครับแล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่มาจัดกิจกรรมทุกๆวันท่านก็ทราบแล้วก็ขอบคุณไปทุกครั้งและรวมถึงท่านก็ได้รับกำลังใจที่ดีด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสิ่งที่ผมจะพูด
ครับเห็นว่าเมื่อคืนท่านนอนไม่หลับครับท่านเครียดเรื่องอะไร